สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
ก็สมควรผลตวิน
ครับ พ่ออยู่หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านหมู่หนึ่งบ้านตั้งหมื่น
ของกามืด
ตำบลตั้งหมื่นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ คุณพ่อใช้ปุ๋ยไข่มุก-มังกรมาแล้ว กี่เที่ยวครับพ่อ
ใช้มาแล้วหนึ่งครั้งแล้วนี่ครั้งที่สอง
ครับ เอาไปใช้กับอะไรบ้างครับพ่อ
ใส่ก็เข่าก็ปั้นนี่แหละ
ครับใส่แล้วเป็นจังไหนแน่ครับพ่อ
ใส่มันนี่ก็ว่หัวใหญ่ติดตะอ่อนอยู่จนจนคนเงือดเบิดนั่นละตอนนี้
แม่น ครับแถวกลางมือเขา
ว่า ว่าเอาหนังใส่ <laughs> ตั้งหัวใหญ่ปานนี้ว่าท่าน
อ๋อครับ แล้วเอาไปใช้กับเขาเป็นจังไหนนะครับ
ใส่กับเขาก็ได้การอยู่งามอยู่
ครับ ผมเขียว
แต่ ผมควรเติบอยู่ ครับ
ครับผม
คุณภาพมันกับบ่เปลืองก็รอดนะเพราะเขาผมก็ทางอื่นน้ำ
ครับผมผสมกับปุ๋ยสูตรนะมันบ่ครับพ่อ
ครับ
พ่อครับพ่อมีอีหยังอยากสิแนะนำเกษตรกรที่ยังบ่เคยเปิดใจแน่บ่ครับ
อัน ผู้ใดบ่ท่านเคยใส่ก็ไปใส่ร้องเมืองนะครับแล้วบ้านกังเมืองนั่นใส่หลายแล้วว่าพระเจ้าได้ผลบนจุ่มหม่องอยู่
อันนี้
งามอยู่ใส่กับหนังก็ได้ใส่กับปอเชื่องเพิ่นก็งามใส่กับเขากับมันเพิ่นก็ได้ผลอยู่ ใส่ว่า ไรหนึ่งเนี่ยพอตามก็เก็ดตันละไป
ไข่มุก-มังกรเป็นบ่ครับ
ครับที่เต็มทิมเลยนี่ได้เก็ดตันนี่บ่ขาด
โอ้ ครับ
ได้หนึ่งนั่น แต่ขาดเก็ดตันแล้วมาเอา
โอ้
ไปที่ที่เลยนี่
ไข่มุก-มังกรนะครับพ่อ
ครับ ไข่มุก-มังกรนี่ละ
โอเคครับ
ผู้ใดว่าท่านใส่ก็ใส่ร้องเมืองเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผมโอเค
ใส่ผลอยู่
ครับ อันนี้นะครับ จากปากเกษตรกรที่ใช้จริงนะครับ ผมไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองดูจะรู้ได้ไงนะครับ อันนี้ครับ คุณแม่วัฒนากับคุณพ่อครับ ขอบคุณมากเลยครับ ผม นี่ครับ
มันก็สิบ่คือเก่าอยู่บ่